อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นร้านลับ
ขึ้น ปีนเลย เขาเรียกว่าไข่ลอย เขาเรียกว่าต้องป้ายกับ
สังขยา ไม่ขัดไม่อะไรทั้งนั้นเงียบกิ๊บปล่อยกูแห้งอีกแล้ว
ไม่พี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง
ก็บอกว่าไม่ใช่ก็แก้ให้หน่อย
อ่ะเอาใหม่อ่ะเอาใหม่
พอละไม่ฮาเลย
อันนี้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับบีนะคะ
สวัสดีครับอยู่กับพี่โน้ตอีกแล้วนะครับ
วันนี้มาทำคลิปอะไร
โอ้โหพูดแล้วน้ำลายจะไหลทุกคนต้องบอกว่าเพิ่งเดินทางมาถึงเลยนะฮะเพราะว่า
ทำไมอ่ะ อ่ะฮะที่นี่ที่ไหนคะ
เราอยู่กันที่ราชพฤกษ์นะครับผม
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นร้านลับที่นี่ชื่อว่าร้านอะไรคะ
ไหม อากาโก Omakase
อ่าฮะ ใช่คลิปนั้นที่เราไปกิน Omakase ที่สาขา
สาทร
สาทร4
ครับผม
ใช่อันนั้นคืออยู่ใต้ตึกนะคะแต่ที่นี่นะคะเป็นที่ลับนะคะที่ใหม่ที่อยู่แถวราชพฤกษ์
ครับ ใช่แล้ว
แล้วคลิปนี้พี่โน้ตเล่าไปทำไมถึงพามาที่นี่
ปกติถ้าทุกคนได้ติดตามบีก็คือบีจะชอบกินอาหารพวกแนวนี้อยู่แล้ว
ฮะ ชอบมาก
อาหารพวกไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารญี่ปุ่นหรือไม่จะเป็นพวกซีฟู้ดอะไรเงี้ย
ชอบมากแต่หน้าไม่ให้
โดยเฉพาะ อาหารญี่ปุ่นน่ะคือบีจะชอบมากๆผมก็เห็นในเพจเฮ้ยสาขานี้มันเปิดใหม่นะซึ่งมันก็เป็น
จะชอบมาก อ่ะ
Omakase เหมือนกันเฮ้ยน่าลองมาก็
คือต้องบอกก่อนว่าเอาจริงๆอ่ะนางมีความผิดคือคุยกันมาแล้ว
ครับ ก็นิดนึงก็นิดนึงนิดนึง
คือคลิปเนี้ยนางบอกว่าพี่อยากมาแบบมาเปย์หนูบ้างอะไรอย่างนี้
คือเหมือนแบบ มาเปย์บ้างก็คือหลังจากที่แบบเราหลอกเขาเนาะบอกว่าให้เขาจ่ายตังค์ไปตั้ง 50,000 อ่ะคือเข้าใจคนอารมณ์คนเสียดายตังค์เข้าใจ
คนเงินครึ่งแสนใครไม่เสียดาย
แต่เราก็มีความผิดแหละเราก็อยากจะมาแบบชดเชยให้นะโดยการที่พามากินในสิ่งที่เขาชอบ
อ่าฮะ ไม่ต้องพูดเยอะแล้วเข้าไปในร้านกันดีกว่าหิวแล้วโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะคะว่าสาขานี้เป็นสาขาลับเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะแล้วก็ที่นี่จะฟินแค่ไหนที่สำคัญตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราบอกท้ายคลิปอย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะก่อนจะดูคลิปกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม ใช่
Subscribe ให้บีกับพี่โน้ตด้วยแล้วกันนะคะโอเคเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ครับ ไป
ไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในร้านแล้ว
ครับผม อยู่ในบรรยากาศร้านแล้ว
จะบอกว่าบรรยากาศร้านนะคะโอเคมากคือที่เราไปกินที่สารสีว่าโอเคแล้วที่นี่สวยกว่า
ทุกคนเฮ้ยต้องบอกว่า Omakase อ่ะมันสวยทุกที่นะ
ร้านเขาจะตกแต่งแบบคลีนสบายตา
คลีนมาก ใช่พี่ว่ามันเข้ากับอาหารนะ
เดี๋ยวเรามาดูเมนูของเราวันนี้พี่โน้ตจองเป็นแบบไหน
ก็จอมันแบบคอร์ส12 คอร์ส
โปรโมชั่นใช่ไหมที่พี่บอก
ใช่โปรโมชั่น999 บาท
อ่าฮะคือตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะทุกคนก็รอติดตามนะคะเดี๋ยวบีจะบอกท้ายคลิปว่าโปรโมชั่นในวันนี้คืออะไร
ครับ
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวบีจะแจ้งท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนเพื่อความชัวร์นะคะ
ครับผม คือกินยังไงก็ได้กินเต็มที่กินให้โกรธพี่อะทำได้ปะ
พี่แต่งรถเท่าไหร่นะ
50,000
เอางั้นวันนี้จะกินซูชิ 50,000 ได้หรอ
เอาดิถ้ากินได้อะมันมีปะล่ะ
ไม่มีหรอกพี่พาหนูมากินหนูก็ดีใจแล้วพี่พาหนูมากินหนูก็ดีใจแล้ว ถ้ามันจะดีกว่านี้ถ้าพี่พาหนูไปช้อปปิ้ง
แต่ตอนนี้กินก่อน
อ่ะโอเคว่าวันนี้กี่คอร์สนะ12 คอร์สของเราในวันนี้จะเป็นยังไงรอบที่แล้วกี่คอร์ส14 รอบนี้12เดี๋ยวรอชมกันนะคะทุกคน
แล้วเนี่ย 12 คอร์ส 14
ปลาเนื้อขาว2รายการแล้วก็ปลาเนื้อแดง2รายการจะนำเสิร์ฟอากามิกับตัวชูโทโร่
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มา
ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มาคือครั้งที่แล้วว่าตื่นเต้นแล้วครั้งนี้ตื่นเต้นกว่านะคะทุกคนแต่ว่าคอร์สวันนี้นะคะก็จะไม่เหมือนคอร์สที่แล้ว
เรานี่เห็นอะไรแบบใหม่ๆเปิดใหม่ไม่ได้นะแบบว่าเป็นคนโรคจิตอ่ะชอบมาลอง
คุณไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวเราจะจัดหามาให้ทุกคนทุกคนจะได้ต้องไปหาข้อมูลอันนี้เมนูอะไรคะเชฟ
เป็นโฮเตะจุนไซครับผมตัวนี้ข้างบนจะเป็นโฮเตะจากฮอกไกโดนะฮะไข่ปลาแซลมอนจากนอร์เวย์นะครับตัวนี้วิธีการทานใช้ไม้เอาเข้าไปก่อนกระดกสไตล์ของแชมเปญครับกรึ๊บเคี้ยวก่อนนะครับอย่ากลืนเลยนะฮะ
อันนี้นะคะเชฟบอกว่าให้คนก่อน
กินเลย จะใส่เข้าไปในตัวข้าวหรือว่าข้าว
แซลมอนมาแล้วทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าเหมือนเป็นการเปิดลิ้นของเราก่อนเพื่อให้มันรับรสนะคะเมนูต่อไปนะคะทุกคนเมนูแรกโอเคอันนี้ต้องบอกนะคะเกลือของเขาไม่เค็มนะคะทุกคนไม่เหมือนเกลือบ้านเรานะเกลือบ้านเรากินไม่ได้นะคะเค็มเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูเฮ้ยมันเหมือนรังนกเลยอะ
ใช่
อ่ะเธอ เหนียวน่ะ
หมายถึงคนดู
เนี่ยตากล้องเลยเหนียว
ปลาตระกูลแดงญี่ปุ่น
รู้จักเหรอ คือปลา
รู้จักแต่ปลาพวกตะเพียนปลาหมออะไรพวกเนี้ย
สังเกตที่เชฟนะครับ เชฟเขาจะเอาแปรงมาทานะครับก็คือเป็นแปรงทาสี
ไม่ใช่ มาแล้ว เชฟบอกว่านะคะทานนะคะให้เอาตัวเนื้อปลาเนี่ยลงไปที่ลิ้นเรา เป็นไงดู
คือตอนนี้เขาจะแบบว่าค่อยๆระดับ step รสชาติขึ้นไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าไล่รสชาติไล่ลิ้นนะนี่ก็จะออกแบบเค็มๆนิดนึงเป็นเกลือญี่ปุ่นใช่ไหม
มีกลิ่นวาซาบินิดนึง อันนี้นะคะเราก็จะเป็นทั้งแฟนกันแล้วก็เป็นทั้งเพื่อนกันนะคะเพราะฉะนั้นเอาชน
ชนยังไงไม่ให้เมา
ทำไมอ่ะ
ชนซูชิ ไม่เมาอิ่ม
ช็อตลุย
เป็นไง
มันดีอ่ะ
มันดีกว่าที่คิดมันดีต่อหัวใจ
อันนี้นะคะจะค่อนข้างเปรี้ยวนิดนึงนะคะเปรี้ยวนี่ไม่ได้หมายถึงซูชินะคะ
ครับ ครับ หมายถึง
กลิ่นตัวตะกร้องอาจจะ
ห้า
ลุยค่ะอันนี้นะคะเป็นกุ้งบ้านเรานะคะมาจากระยองค่ะ
<laughs> กุ้งมาเต็มอันนี้เชฟเขาไม่ได้ใส่ยาพิษอะไรมาให้ใช่ปะ
มันอร่อยนะคะทุกคน
อันนี้ต้องแบบว่าเป็นอีกหนึ่งคำนะที่ผมชอบมากๆจากโอมากาเสะสาขาแรกที่เราไป
อันนี้คืออะไรคะ ใช่
อันนี้ก็คือมันอร่อยอร่อยมาก
อร่อยมากอันนี้นะคะ
แล้วมันบอกว่าคือที่ผมชอบเพราะอะไรรู้ป่ะคือคำมันใหญ่อะแล้วปากเรากว้าง
ของหนูมาแล้ว
ผมถูกต้องครับผม ปั๊บก็ให้บีบครับ
ช้อน
อือ
ทุกคนแต่บีไม่น่าจะกินได้อะ วาซาบิเหรอ
น้ำตา วาซาบิมา
โอ้ย อือหือ
ขึ้น ปีดเลย ปีดเลย
ตัวไข่ปลาคาเวียร์จากฝรั่งเศสนะครับ
เฮ้ยฝรั่งเศสอีกแล้ว
เขาจะปล่อยพลังป้าเชียสหน่อย
ดูดิมากัดของเขาดู
ดีอ่ะพี่มันอร่อยอ่ะ พี่ไม่ต้องกินหรอก
ทำไมอ่ะ
แล้วหนูกินแทนเองนะ
พี่ชอบอะไรที่แบบคำใหญ่ๆไงอันนี้คำเล็กๆหนูเอาเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เอากินอ่ะ <laughs> เอาจริงๆอ่ะบีก็ปากกว้างเหมือนกันนะครับทุกคน
อยากจะต่อแบบนี้เลยเฮ้ยมันดีอ่ะ อุ้ย
เออจริงว่ะ
พี่ว่าเล่นใหญ่เล่นใหญ่กว่าหนูอีกอ่ะ ขอชนหน่อยสิทำแบบนี้มันธรรมดา
ยังไง ถาม <laughs> ถนัดไหม
คนอย่างนี้นะครับผม ซ้ายครับผม
ผู้คนเห็นอะไรป่ะเขาเรียกว่าไข่ลอย
บีเป็นคนที่ชอบมากไข่ปลาแซลมอนแต่ว่าชอบในที่นี้คือไม่ได้ชอบไปกินตามร้านซูชิอ่ะ
อืม
ก็คือจะไม่ได้กินเป็นครั้งนะส่วนมากจะชอบไปกินบุฟเฟ่แบบพวกเซนโจอะไรแบบเนี้ยพวกคิงคองที่มันมีบุฟเฟ่ซูชินะคะตอนนี้บีจะชอบไปแบบนั้นมากอันนี้นะคะซุปนะคะเขาจะให้วนซ้ายนะคะแล้วก็ปึ๊บได้ยินยังอ่ะลิ้นนิดนึง
อือหือ 6 4 เอี่ยวอะไร
อ่ะ นี่นะคะจะเป็นเฉพาะของทางร้านนะคะก็คือเขาจะมีตาประทับเห็นไหม
ตาประทับ
อ่านว่า
Omakase
ไม่ใช่
โคโค
อากาโกะ
อากาโกะ Omakase นี่ไงข้างล่าง
อาฮะ เดี๋ยวให้พี่โน้ตชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
เขาเรียกว่าต้องป้ายกับ
สังขยา ไม่ขัดไม่อะไรทั้งนั้นเงียบกิ๊บปล่อยกูแห้งอีกแล้ว
ไม่พี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง
ก็บอกว่าไม่ใช่ก็แก้ให้หน่อย
อ่ะเอาใหม่อ่ะเอาใหม่
พอละไม่ฮาเลย
<laughs> อันนี้ต้องป้ายกับสังขยานะครับ เงียบกิ๊บ
แขน ไม่เล่น
สไตล์เมลอนอันนี้เมลอนแต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งบีจะร่อน นี่เป็นไงบ้าอายุจริงๆให้ทำอะไรก็ทำ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับเมนูนี้ก็ ปิดท้ายเดี๋ยวบีจะขึ้นชื่อโครงการไว้ที่หน้าจอด้านล่างนะคะ The Circle อะไรสักอย่างนี่แหละอยู่ที่นี่นะคะทุกคนก็สำหรับโปรโมชั่นนะคะในวันนี้นะคะที่บีมากินนะคะ12 คอร์สนะคะตอนนี้นะคะโปร โมชั่นนะคะเหลืออยู่ที่ราคา 999 บาทค่ะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยสำหรับโปรโมชั่นในตอนนี้
ครับ
แต่ว่าเมนูวัตถุดิบอะไรเงี้ยอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างตามฤดูกาลของเขา
อือฮึ ใช่ครับเปิดกี่ช่วง
จะเป็นช่วงเที่ยง
ช่วงเที่ยง
3 โมง 5 โมง
5 โมง
แล้วก็เปิดอีกทีทุ่มหนึ่งนะคะ
1ทุ่ม ครับ
โปรโมชั่นในตอนนี้นะคะ ที่ทางร้านแจ้งมีมานะคะ ก็คือเขาบอกว่าเมื่อทาน Omakase คอร์สใดก็ได้ ที่ร้านใดก็ได้ จะรับสิทธิ์สแกน 1 แต้มสะสมนะคะ ทุกคนสะสมครบ 6 แต้มนะคะ รับฟรี Omakase 1 คอร์สมูลค่า 999 รวมเน็ตนะคะทุกคนรับทันทีเลย
อือหือ
อันนี้คือโปรโมชั่นนะคะ ก็อย่าลืมมารับสิทธิ์สแกนกันนะคะ แล้วก็สะสมนะคะ ให้ได้ 6 แต้มนะคะ จะได้รับฟรี
ครับ
ได้กินฟรี
ใครที่แบบผ่านไปผ่านมาแถวราชพฤกษ์ก็มาแวะได้ก็
เขามีบริการจอดรถซึ่งจอดฟรีเหมือนกันเหมือนสาขาที่สาทร4เลย
เป็นฟรี3 ชั่วโมง อิ่มจาก Omakase แล้วก็มีของให้ช็อปร้านเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเราเดินได้ทั้งวันแหละ
นะคะนี่มาได้ ใช่โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจนะคะ
ครับ
ร้านก็ตั้งอยู่ที่โครงการ The Circle
ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์นะคะทุกคน
นะครับผม
ก็อย่างที่บอกมันมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ มีที่จอดรถฟรี 3 ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็มีที่ช้อปปิ้งต่างๆนะคะให้เราหลังจากที่กินเสร็จก็ไปเดินเที่ยวได้นะคะ
อือฮึ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ Omakase นะคะ สาขาอากูโกะนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ
อาโกโกะเลย
ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ธรรมดา
สำหรับวันนี้ที่พามากิน
ถ้าเรามีอะไรแบบว่าเรื่องอาหารการกินหรือว่าเรื่องเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็
เรื่องเที่ยวเราจะมาแนะนำ
จะมาแนะนำให้กับผู้ชมที่น่ารักของช่องเรา
สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยละกันนะคะ
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวทริปหน้านะคะ เราจะไปเชียงใหม่นะคะทริปเชียงใหม่เราไปกับเดอะแก๊งแล้วก็รอติดตามว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะทุกคน
ครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เพิ่มหน่อย
นี่เป็นไง